ยังอยู่ในพื้นที่ตะวันออกกลางนะคะ UAE ค่ะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่คนไทยเดินทางไปทำงานกันเยอะมากๆนะคะ แล้วก็โดนหลอกไม่น้อยทีเดียว เรื่องนี้เนี่ยทางกระทรวงแรงงานก็ ยังประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องไปยังพี่น้องประชาชนนะคะ ว่าตอนนี้มีเหยื่อที่ถูกหลอกไปทำงาน แล้วไปแบบ ไปค้าประเวณีอ่ะ
อืม
คือในโฆษณาเนี่ยบอกว่าไปทำงานสปา นะไปทำงานนวดสปาไปทำงานอะไรที่มันถูกกฎหมายแล้วรายได้ดีอะรายได้ดีนะคะรายได้ประมาณเดือนละ 50,000 ถึง 100,000 บาท แล้วในโฆษณาผ่านทาง Facebook บอกว่าจะเป็นคนจัดการให้หมดเลยค่าใช้จ่ายในการเดินทางออกค่าตั๋วเครื่องบินค่าวีซ่าค่าพาสปอร์ตค่าที่พักให้พอมีคนหลงเชื่อนะคะพอมีคนหลงเชื่อก็ตกลงเดินทางปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นค่ะนายหน้าเถื่อนก็จะเป็นคนจัดการทั้งหมดแล้วสั่งให้ลบแชทออก เพื่อที่จะไม่เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถจะตามได้นะคะ
อ๋อไม่เป็นหลักฐานอืม
ซึ่งพอเดินทางไปถึงปุ๊บเนี่ยจะถูกบังคับให้เซ็นรับสภาพหนี้
ครับไม่ฟรี
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะจัดการทุกอย่างให้หมดไงคะแต่เขาไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องเขาใช้ฟรีไง
อ๋อ อืม
พอคุณไปถึงปุ๊บทำอะไรไม่ได้แล้วคุณจะต้องถูกเซ็นรับสภาพหนี้ค่ะแล้วจะพาไปทำงานที่ไม่ได้ตกลงกันไว้โดยเฉพาะทำงานในการขายบริการและทำงานในพวกบ่อนพนันออนไลน์
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายมากๆในตะวันออกกลางใน UAE เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกระทรวงแรงงานจึงได้เร่งประชาสัมพันธ์กับเรื่องนี้ก็ดำเนินการติดตามจับกุมนะคะสิ่งหนึ่งที่ให้มีการสังเกตเอาไว้ก่อนค่ะอธิบดีกรมการจัดหางานนะคะบอกว่าขอให้คนไทยที่จะไปทำงานทางต่างประเทศทำความเข้าใจก่อนว่าถ้ามีนายหน้ามาชักชวนท่านให้ท่านไปทำงานต่างประเทศแล้วแนะนำให้หนีเข้าไป
อืม
ลักลอบเข้าไปหรือไปทำงานต่างประเทศโดยที่ไม่ได้มีการแจ้งกับกรมการจัดหางานขอให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าอันนั้นเนี่ยเป็นนายหน้าเถื่อนและจะหลอกท่านไปทำงานค่ะ
อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
คือถ้าไปทำงานโดยไม่ผ่านกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับและยิ่งแนะนำบอกว่า ทำวีซ่านักท่องเที่ยวไปแล้วพอถึงเวลาเราก็หนีวีซ่า นะอันนี้ชัดๆนะฮะก็เรื่องอื่นไม่ต้องคุยเลย
อย่าไปนะคะค่ะ
นะ